ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงโดยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าคุณกับเขานะคะ จะได้เป็นแฟนกันไหม จะได้คบกันไหมนะ การดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุย หรือคนในใจ คนที่แอบชอบ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณกับเขามีโอกาสได้คบกันไหม ได้คบกันเป็นแบบเป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะ อืมการดูดวงโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง เขานะคะ เอ่อ เคยผ่านเรื่องราวของการเจ็บปวดเสียใจกับความรักที่มันไม่น่าจดจำหรือความรู้สึกที่มันไม่ดีเมื่อในอดีตนะคะ เขาผ่านการฮีลลิ่งมาในระดับหนึ่งนั่นแหละ อืม และตัวเขาก็ค่อยๆที่จะ คิด คิดบวกนะคะ ใช้กฎของการคิดบวก เพื่อให้ตัวเองอะกลับมาอยู่ในจุดที่ว่ามันดีขึ้นกว่าเดิม แต่บางครั้งตัวเขาอะก็เป็นคนที่กลายเป็นคนลังเลอะจากแต่ก่อนมีความมั่นใจเยอะ แต่ตอนหลังเนี่ย หลังจากที่ผิดหวังผิดพลาดแล้วนะคะ เขาก็เป็นคนที่บางครั้งอะ มีความไม่มั่นใจในตัวเอง กังวลใจเสมอๆ แล้วก็กลัวเหลือเกิน กลัวว่าตัวเองอ่ะจะต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิม เขาหวงแหนจิตใจเขามาก กอดรัดเอาไว้อย่างมากมายนะคะ อืม ไม่ค่อยอยากที่จะกระดิกอะไร ทำอะไรให้มากไปกว่านั้น แล้วก็ถ้าตีได้ว่าเขากอดรัดอะไรไว้บ้างในสี่เหรียญนี้ หนึ่งในนั้นก็น่าจะมีคุณอยู่ในนั้นด้วย เขารู้สึกว่าเขามองคุณแล้วคุณดูน่ารักอ่ะ เขาชอบมองคุณมาก คุณน่ารัก คุณดูใส คุณดูเป็นอะไรที่เขาอยากที่จะปกป้องนะคะ เออ เขารู้สึกเขารักคุณนะ เขารักคุณในลักษณะที่ว่าคุณเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนรัก เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาอ่ะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน แต่คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกเกิดความมั่นใจ แต่ตัวเขานี่สิ เขายังไม่ค่อยที่จะมั่นใจกับตัวเขาเองสักเท่าไหร่ว่าเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดี ดีได้ในลักษณะที่ว่าตัวเขาเองอ่ะ จะสามารถที่ทำได้ในลักษณะที่ไม่ต้องกลัวอะไร หมายถึงว่าไม่ต้องระแวงอะไรได้หรือไม่ เพราะจริงๆเขาอยากที่จะรักคุณในรูปแบบเป็นความรักที่ยืนยาวอ่ะ เป็นครอบครัว เป็นสิบถ้วยอ่ะ แต่ด้วยบางครั้งอ่ะ ตัวคุณอ่ะเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดุๆหน่อยหรือเปล่า เขากลัวว่าหากตัวเขาไม่ดีพอ มันจะทำให้ตัวคุณอ่ะ โกรธเคืองหรือรู้สึกไม่โอเคกับเขา จนทำให้แม้กระทั่งความเป็นเพื่อนยังจะไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็คือโดยสรุปคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้คบกันอย่างแน่นอน เพราะเขามั่นใจแล้วว่าเขาต้องการคุณนะคะ